จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากรายงานการรุกรานซ้ำซากของทหารพม่าที่รุกล้ำอาณาเขตไทยในหลายพื้นที่ของจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอน โดยอ้างเหตุผลในการไล่ล่ากลุ่มกบฏชาติพันธุ์กะเหรี่ยง Karen National Union KNU ซึ่งมีฐานที่มั่นกระจายอยู่ใกล้กับแนวชายแดนไทย การรุกรานดังกล่าวทำให้หลายหมู่บ้านฝั่งไทยได้รับผลกระทบ มีการยิงปะทะและกระสุนปืนหลงเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยหลายครั้ง ก่อให้เกิดความไม่พอใจในระดับรัฐบาลและประชาชนไทยอย่างหนัก หลังจากการร้องเรียนและการเตือนผ่านช่องทางการทูตไม่เป็นผล สถานการณ์ก็ยกระดับสู่จุดแตกหัก เมื่อกองทัพไทยส่งฝูงบิน F-16 ทำการโจมตีฐานทัพเคลื่อนที่ของพม่าในรัฐกะเหรี่ยง อันใกล้แนวชายแดนไทยเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงยุทธศาสตร์ว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมให้แผ่นดินของตนตกอยู่ในความเสี่ยงอีกต่อไป F-16 Fighting Falcon พลังการโจมตีที่โลกต้องเกรงขาม เครื่องบิน F-16 ของไทยที่ถูกใช้ในภารกิจนี้เป็นหนึ่งในขุมกำลังทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยประเทศไทยมีการจัดหาและปรับปรุง F-16 มาตั้งแต่ทศวรรษ 1980 โดยเฉพาะฝูงบินจากกองบิน 1 ที่นครราชสีมาและกองบิน 4 ที่ตาคลี F-16 สามารถทำความเร็วได้ถึง 2,414 กิโลเมตร ชั่วโมง แมท 2.0 พร้อมติดตั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัย และอาวุธครบมือไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง JDAM ขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM และระเบิดเลเซอร์ guided bomb ทำให้ผ่านกิจการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินสามารถดำเนินการได้แม่นยำ รวดเร็วและทรงพลัง ในภารกิจดังกล่าวรายงานระบุว่า F-16 ได้ใช้ระเบิดนำวิถีเพื่อทำลายคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ของกองทัพเมียนมา โดยใช้เวลาโจมตีเพียง 6 นาทีเท่านั้นฐานที่มั่นของฝ่ายพม่าถูกทำลายราบเรียบ พร้อมการถอนตัวของฝูงบินกลับสู่ประเทศไทยโดยไร้การสูญเสีย ความเสียหายและผลกระทบ ฝ่ายเมียนมาได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีในครั้งนี้ โดยมีการประเมินเบื้องต้นว่ามีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า 30 นายรวมถึงรถหุ้มเกราะและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกทำลายจำนวนมาก ฐานทัพเคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของรัฐกะเหรี่ยงถูกเผาทำลายทั้งหมด เหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งฝั่งไทยและพม่าโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ใกล้แอนวการสู้รบ ที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่และความกังวลต่อการตอบโต้จากฝ่ายพม่า การตอบสนองของพม่า รัฐบาลพม่าได้ออกแถลงการประณามการโจมตีของไทยว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย และการรุกรานโดยตรง พร้อมทั้งขู่ว่าจะดำเนินการตอบโต้หากมีการโจมตีเกิดขึ้นอีก แม้พม่าจะไม่มีศักยภาพทางอากาศที่เทียบเท่าไทย แต่พวกเขามีกองกำลังภาคพื้นดินจำนวนมาก และอาจหันไปใช้ยุทธวิธีการแทรกซึมชายแดน การส่งกำลังสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธข้ามแดน หรือแม้กระทั่งการวางระเบิดแอบแฝงในเขตแดนไทย ปฏิกิริยาจากประชาคมโลก หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงองค์การสหประชาชาติได้ออกมาแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยพม่า และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ช่องทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่พม่ายังเผชิญกับวิกฤตภายในประเทศหลังรัฐประหารและสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อ จีนซึ่งมีอิทธิพลอย่างสูงในพม่าก็ได้แสดงท่าที จับตาอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศอดกลั้น ขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในอาเซียนรวมถึงอินโดนีเซียและมาเลเซีย ก็เสนอความช่วยเหลือในการเจรจาสันติภาพ วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ของไทย การใช้เครื่องบิน F-16 เข้าโจมตีฐานทัพพม่าในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์หลายประการ ได้แก่ การปกป้องอธิปไตยรัฐบาลไทยส่งสารชัดเจนว่าประเทศจะไม่ยอมให้ดินแดนถูกคุกคามโดยไม่ตอบโต้ สร้างภาพลักษณ์ด้านความมั่นคงแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางทหาร และศักยภาพของกองทัพไทยในการรับมือสถานการณ์ แรงกดดันทางการทูตทำให้พม่าต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา หลังจากที่เมินเฉยต่อคำเตือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการดำเนินการทางทหารเช่นนี้ย่อมมีความเสี่ยงต่อการขยายวงของความขัดแย้ง หากไม่สามารถควบคุมผลกระทบทางการเมืองได้อย่างรัดกุม ทางเลือกในอนาคตสงครามหรือสันติภาพ คำถามใหญ่ในขณะนี้คือ สงครามระหว่างไทยกับพม่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คำตอบในทางยุทธศาสตร์และการทูตอาจยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสถานการณ์ได้ยกระดับความตึงเครียดมาสู่จุดที่ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบได้ในพริบตา รัฐบาลไทยจำเป็นต้องบริหารจัดการสถานการณ์อย่างรอบคอบ ใช้การทูตควบคู่กับความแข็งแกร่งทางทหาร และรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ กับการหลีกเลี่ยงการเข้าสู่สงครามยืดเยื้อที่อาจสร้างความเสียหายทั้งด้านเศรษฐกิจและชีวิตของประชาชน เสียงจากประชาชน ในโลกออนไลน์เสียงสนับสนุนจากคนไทยจำนวนไม่น้อยที่มองว่าการใช้ F-16 ตอบโต้พม่าเป็นการกระทำที่เหมาะสม ถึงเวลาแล้วที่ไทยจะไม่ยอมอีกต่อไป คือหนึ่งในความคิดเห็นยอดนิยมบนโซเชียลมีเดีย ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยับยั้งความรุนแรง และหันกลับไปใช้การเจรจาเป็นทางออกหลัก แทนที่จะเสี่ยงต่อการขยายวงสงครามที่ไม่มีใครชนะอย่างแท้จริง สรุป เหตุการณ์การโจมตีของ F-16 ไทยต่อฐานทัพพม่านั้นไม่ใช่เพียงการโจมตีทางทหารแต่คือการแสดงพลังและส่งสัญญาณถึงนานาประเทศว่าไทยพร้อมจะปกป้องตนเองอย่างเด็ดขาด สถานการณ์ครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ไทยพม่า และอาจเป็นบทเรียนสำคัญให้กับประเทศในอาเซียนถึงความเปราะบางของภูมิภาคนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไรนั้นยังคงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของผู้นำทั้งสองประเทศ และแรงสนับสนุนจากประชาคมโลกหากใช้วิธีการที่เหมาะสมสันติภาพอาจยังมีทางเป็นไปได้แต่หากผิดพลาด สงครามชายแดนอาจกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ หากคุณต้องการให้ขยายต่อเพิ่มเติมในส่วนใด เช่นประวัติ F-16 ในไทยหรือสถานการณ์ชายแดนย้อนหลัง 10 ปีแจ้งมาได้เลยครับ Usage Increase ChatGPT Said Updated Save Memory แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทความรีวิวฉบับขยายความยาว 3,000 คำสำหรับหัวข้อ F-16 ไทยถล่มฐานทัพพม่า เสียหายยับ ปะทะเดือดชายแดน สงครามใกล้ปะทุ F-16 ไทยถล่มฐานทัพพม่า เสียหายยับ ปะทะเดือดชายแดน สงครามใกล้ปะทุ บทนำ ในช่วงต้นปี 2025 โลกต้องตกตะลึงเมื่อมีรายงานว่า กองทัพอากาศไทยได้ใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีฐานทัพพม่าที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดน สร้างความเสียหายรุนแรงและส่งผลสะเทือนทางการเมืองความมั่นคงและการทูตอย่างรุนแรงในภูมิภาคอาเซียน เหตุการณ์ครั้งนี้จุดประกายคำถามสำคัญว่า ไทยกำลังก้าวเข้าสู่สงครามชายแดนอย่างเต็มตัวหรือไม่ บทความฉบับนี้จะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ในหลากหลายมิติ ตั้งแต่ความเป็นมาของปัญหาชายแดนไทยพม่า พัฒนาการทางทหารของไทยโดยเฉพาะ F-16 การตอบสนองของพม่าการวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ไปจนถึงปฏิกิริยาของประชาคมโลก และสิ่งที่ไทยควรทำต่อจากนี้ ความเป็นมาของความขัดแย้งชายแดนไทยพม่า รากเหง้าทางประวัติศาสตร์ ชายแดนไทยพม่ายาวกว่า 2,400 กิโลเมตร เต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้และพื้นที่ห่างไกลจากอำนาจรัฐทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์การปะทะกันนับตั้งแต่สมัยอยุธยา จนถึงยุคสงครามโลกความสัมพันธ์ขึ้นลงอยู่เสมอ หลังรัฐประหารในพม่าเมื่อปี 2021 การกดปราบกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่นกะเหรี่ยงกะชินแอละวะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มต่อต้านจำนวนมากได้ตั้งฐานที่มั่นอยู่ตามแนวชายแดนติดกับไทย การรุกรานบ่อยครั้ง ตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมากองทัพพม่าได้ทำการไล่ล่ากลุ่มกบฏจนลุกล้ำอธิปไตยของไทยหลายครั้ง กระสุนตกข้ามแดนมีการทิ้งระเบิดผิดพรมแดนและมีรายงานทหารพม่ารุกล้ำเข้ามาถึงพื้นที่ของไทยโดยไม่ขออนุญาต แม้จะมีการประท้วงทางการทูตหลายครั้ง แต่ฝ่ายพม่ากลับยังคงดำเนินการทางทหารต่อไป สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลและกองทัพไทย จุดแตกหัก ปฏิบัติการของ F-16 ไทย การตัดสินใจตอบโต้ เมื่อการเจรจาไร้ผลและมีรายงานว่าฐานยิงปืนใหญ่ของพม่าตั้งเป้าไปยังหมู่บ้านของไทยในอำเภอพบพระจอ ตากซึ่งส่งผลให้ประชาชนไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต กองทัพไทยจึงตัดสินใจใช้ปฏิบัติการทางอากาศเพื่อล้างบาง เป้าหมาย วันที่ 15 กรกฎาคม 2025 กองทัพอากาศไทยได้ใช้เครื่องบิน F-16 บล็อกเศษ 50/52+2 ลำบินขึ้นจากกองบิน4ตาคลีและดำเนินภารกิจโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในฝั่งพม่า รายละเอียดของปฏิบัติการ เป้าหมาย ฐานยิงปืนใหญ่เคลื่อนที่บวกคลังอาวุธของทหารพม่าที่รัฐกะเหรี่ยง ห่างจากชายแดนไทยเพียง 4 กิโลเมตร ยุทโธปกรณ์ที่ใช้ ระเบิดนำวิถี GBU 12 ปาเว II Laser Guided Bomb และ GBU 31 JDAM ที่มีความแม่นยำสูง ผลลัพธ์ ฐานทัพถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ภาพถ่ายดาวเทียมและโดรนยืนยันว่า อาคาร 6 หลัง รถหุ้มเกราะ 3 คัน และระบบปืนใหญ่ 2 กระบอกถูกทำลาย การโจมตีใช้เวลาทั้งสิ้น 6 นาที และฝูงบินกลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยโดยไม่มีการสูญเสีย ศักยภาพของ F-16 ไทย เครื่องบินขับไล่ F-16 เป็นหัวใจของกองทัพอากาศไทยมานานกว่า 30 ปี ปัจจุบันไทยมี F-16 ทั้งหมดประมาณ 50 ลำ โดยมีการอัปเกรดทั้งทางอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ คุณสมบัติเด่น ความเร็วสูงสุด แมท 2 ราว 2,400 กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทำการมากกว่า 4,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบเรดาร์ APG 68 และระบบบล็อกเป้าหมายแบบ BVR Beyond Visual Range อาวุธ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ M9 M-120 ระเบิดนำวิถี JDAM ปาเว ปืนวูลกัน 20 มิลลิเมตร ประสิทธิภาพในการรบ F-16 ของไทยสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงภายใต้สภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เช่นป่าเขาและแนวชายแดนที่เป็นภูเขาทั้งยังมีความคล่องตัวในการเลี่ยงการตอบโต้จากภาคพื้นดิน ปฏิกิริยาจากรัฐบาลพม่า หลังเหตุการณ์โจมตีรัฐบาลทหารเมียนมาออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า ประเทศไทยได้ละเมิดอธิปไตยของเมียนมาอย่างรุนแรง พฤติกรรมนี้ไม่สามารถยอมรับได้ และเราจะตอบโต้หากเกิดเหตุเช่นนี้อีก ขณะเดียวกันสื่อของรัฐพม่าระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ทำให้ทหารเสียชีวิตกว่า 40 นาย และมีผู้บาดเจ็บหลายสิบรายซึ่งสร้างความโกรธแค้นอย่างมากภายในกองทัพ แม้จะยังไม่มีการตอบโต้โดยตรงในทางทหาร แต่มีรายงานว่าพม่าได้เสริมกำลังทหารตามแนวชายแดน และเริ่มกระบวนการขอความช่วยเหลือทางการทูตจากพันธมิตร เช่นจีนและรัสเซีย ปฏิกิริยาของนานาชาติ สหประชาชาติ เลขาธิการสหประชาชาติแถลงว่า เรากังวลต่อการใช้กำลังระหว่างประเทศสมาชิกในอาเซียนอย่างยิ่ง และขอเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดการใช้กำลังทันที และกลับสู่โต๊ะเจรจา จีนซึ่งมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ในพม่ามหาศาล ได้แสดงท่าทีเป็นกลางแต่จับตาอย่างใกล้ชิด พร้อมส่งคณะผู้แทนเดินทางไปยังทั้งไทยและพม่าเพื่อประเมินสถานการณ์ สหรัฐอเมริกา ในฝั่งตรงกันข้ามสหรัฐอเมริกาสนับสนุนท่าทีของไทยโดยระบุว่าไทยมีสิทธิในการปกป้องอธิปไตยของตน และเสนอความร่วมมือด้านข่าวกรองเพื่อป้องกันภัยจากพม่า ผลกระทบต่อประชาชน ฝั่งไทย มีการอพยพประชาชนกว่า 2,000 คนจากพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอน โรงเรียน 12 แห่งถูกสั่งปิดชั่วคราว เกษตรกรในพื้นที่หวั่นว่าจะไม่สามารถทำงานในไร่นาได้อย่างปลอดภัย ความตึงเครียดสูงประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มกำลังทหารชายแดน ฝั่งพม่า กลุ่มชาติพันธุ์เช่น KNU และ KNLA ได้อาศัยโอกาสที่กองทัพพม่าอ่อนแอเข้าโจมตีซ้ำ ส่งผลให้การควบคุมพื้นที่ของพม่าลดลง ประชาชนในรัฐกะเหรี่ยงหลายพันคนหนีเข้ามายังฝั่งไทย ทำให้ค่ายผู้อพยพแออัด วิเคราะห์สถานการณ์ จะเกิดสงครามหรือไม่ ปัจจัยที่อาจนำไปสู่สงคราม การตอบโต้จากพม่า หากพม่าทำการโจมตีตอบโต้ไทยโดยตรง การยิงปะทะเพิ่มขึ้น หากมีการปะทะรายวันและการสูญเสียฝั่งไทยเพิ่มขึ้น แรงกดดันภายในไทย หากประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาล เด็ดขาด มากขึ้น ปัจจัยที่อาจหลีกเลี่ยง สงคราม การทูตหลังม่าน ไทยและพม่าอาจเจรจาลับผ่านจีนหรืออาเซียน ภาวะทางเศรษฐกิจ ทั้งสองประเทศได้รับผลกระทบหนักจากเศรษฐกิจ การเปิดศึกเต็มรูปแบบอาจซ้ำเติม แรงกดดันจากประชาคมโลก หากอาเซียนและ UN เข้ามาแทรกแซงจริงจัง แนวทางที่ไทยควรดำเนินต่อไป เพิ่มการข่าว ใช้ UAVs และดาวเทียมเพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวของพม่า เสริมกำลังชายแดน ปรับปรุงฐานทหารเพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ ใช้การทูตควบคู่ยุทธศาสตร์ ควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามโดยใช้พลังอ่อน ซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมอำนาจกำลัง ดูแลประชาชน จัดการสถานการณ์ผู้อพยพให้มีคุณภาพชีวิตดี และรักษาความปลอดภัยชายแดน สรุป การที่ F-16 ไทยถล่มฐานทัพพม่าถือเป็นเหตุการณ์ทางการทหารครั้งใหญ่ของไทยในรอบหลายสิบปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ทว่าในอีกด้านหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็สะท้อนถึงความเปราะบางของภูมิภาคที่กำลังเสี่ยงต่อสงครามชายแดนเต็มรูปแบบ ในขณะที่กองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือชั้น แต่สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางยุทธศาสตร์ให้ดี พร้อมรับมือทั้งทางการทหารการทูตและการดูแลประชาชนเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศในระยะยาว หากคุณต้องการให้แยกบทความนี้เป็นตอน หรือจัดทำเป็นสคริปต์วิดีโอแบบสารคดีแจ้งมาได้เลยครับ